ความเชื่อเรื่องพญานาคในประเทศไทย คนไทยมีความเชื่อเรื่องพญานาคมาอย่างยาวนาน พบได้ในวรรณคดี ตำนาน นิทานพื้นบ้าน และประเพณีต่างๆ เช่น วรรณคดี ไตรภูมิกถา รามเกียรติ์ ตำนานพญานาคสร้างเมืองนครศรีธรรมราช ตำนานพญานาคถ้ำนาคา ตำนานพญานาคที่คำชะโนด นิทานพื้นบ้าน เรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคที่แปลงกายเป็นมนุษย์มาแต่งงานกับมนุษย์ ประเพณีแห่ลูกหลานนาค ประเพณีบูชาพญานาค และเหตุที่ทำไมถึงมีรูปปั้นพญานาคอยู่ที่วัดและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีการสร้างรูปปั้นพญานาคไว้ตามวัดและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหตุผลต่างๆ ดังนี้ เพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนเชื่อว่าพญานาคมีพลังอำนาจ สามารถปกป้องคุ้มครองผู้คนจากภัยต่างๆ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของน้ำ พญานาคมีความเกี่ยวข้องกับน้ำ ฝน และความอุดมสมบูรณ์ ผู้คนจึงสร้างรูปปั้นพญานาคเพื่อขอฝน ขอความอุดมสมบูรณ์ และเพื่อเป็นสิ่งระลึกถึง ในบางสถานที่มีตำนานเกี่ยวกับพญานาค ที่เล่าขานต่อกันมาปากต่อปาก ผู้คนจึงสร้างรูปปั้นพญานาคไว้เพื่อเป็นสิ่งที่ระลึก ความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคในศาสนาพราหมณ์ ในศาสนาพราหมณ์ พญานาคมีบทบาทสำคัญในตำนานและคัมภีร์ต่างๆ ดังนี้ ผู้พิทักษ์สมบัติ พญานาคเป็นผู้พิทักษ์สมบัติล้ำค่าต่างๆ เช่น แก้วมณี น้ำอมฤต ผู้กวนน้ำสร้างจักรวาลตามคัมภีร์ปุราณะ เล่าว่าพญานาคร่วมกับเหล่าเทพเทวดา กวนน้ำในมหาสมุทรอันธการ เพื่อสร้างจักรวาล และยังเป็นพาหนะของเทพเจ้า พญานาคเป็นพาหนะของเทพเจ้าหลายองค์ เช่น พระวิษณุทรงมีพญานาคชื่อเสสเป็นบัลลังก์ พระศิวะทรงมีพญานาคชื่อวาสุกรี เป็นประคองพระองค์ สัญลักษณ์ของน้ำ พญานาคมักปรากฏในรูปปั้นและภาพวาดเกี่ยวกับน้ำ ตัวแทนของโลกบาดาล พญานาคที่อาศัยอยู่ในน้ำใต้ดิน เชื่อกันว่าเป็นตัวแทนของโลกบาดาล ในสมัยพุทธกาล พญานาคก็มีบทบาทสำคัญเช่นกัน พญานาคยังเป็นผู้ปกป้องพระพุทธเจ้า พญานาคหลายตนทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองพระพุทธเจ้า เช่น พญานาคชื่อมอชลินดา เคยแผ่พังพานปกป้องพระพุทธเจ้าจากฝนตอนที่พระพุทธเจ้ากำลังเข้าสมาธิประวัติความเป็นมา ความเชื่อ และความศรัทธาเกี่ยวกับพญานาค พญานาคเป็นสัตว์ในตำนานที่มีรูปร่างคล้ายงูขนาดใหญ่มีหงอน มีเกล็ดสีต่างๆ อาศัยอยู่ในน้ำ เชื่อกันว่าพญานาคมีพลังอำนาจวิเศษ บางตนสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ ถึงมีตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาว่า พญานาคบางตนเคยแปลงกายเป็นมนุษย์มาขอพรจากพระพุทธเจ้า เช่น พญานาคชื่อธนัญชัย เคยแปลงกายเป็นมนุษย์มาขอบวชเป็นพระภิกษุ แต่ไม่สำเร็จ จึงกลายเป็นที่มาของคำว่า นาค ที่ใช้เรียกผู้ที่บวชก่อนที่จะเป็นพระภิกษุสงฆ์ เพื่อระลึกถึงพญานาคที่อยากบวช แต่ก็ไม่สามารถที่จะบวชได้นั่นเอง และให้ผู้บวชเห็นถึงความสำคัญที่ตัวเองสามารถที่จะบวชได้ และเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนา เรื่องราวของความเชื่อความศรัทธา มีให้เห็นและเล่าต่อกันมาปากต่อปาก อย่างเรื่องราวของคุณสมศักดิ์ คุณสมศักดิ์เป็นพ่อค้าขายของเก่า เขาเคยประสบปัญหาทางธุรกิจ ขาดทุนติดต่อกันหลายเดือน เขาจึงไปสักการบูชาขอพรจากพญานาคที่วัดป่าคำชะโนด หลังจากนั้นกิจการของเขาก็เริ่มดีขึ้น ขายของได้กำไร เขามีความศรัทธาในพญานาคมาก จึงไปสักการบูชาขอพรเป็นประจำ เรื่องราวของคุณภา คุณภาเป็นพนักงานออฟฟิศ เธอเคยป่วยเป็นโรคร้าย หมอไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ เธอจึงไปสักการบูชาขอพรจากพญานาคที่ถ้ำนาคา หลังจากนั้นอาการป่วยของเธอก็เริ่มดีขึ้น และก็ค่อยๆหายเป็นปกติ เธอมีสุขภาพแข็งแรง เธอมีความศรัทธาในพญานาคมาก จึงไปสักการบูชาขอพรเป็นประจำ เรื่องราวของคุณไกร คุณไกรเป็นนักเรียนมัธยมปลาย เขาเคยสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่เขาใฝ่ฝันไม่ได้ เขาจึงไปสักการบูชาขอพรจากพญานาคที่วัดมังกรกามาวาส หลังจากนั้นเขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่เขาใฝ่ฝันได้สำเร็จ เขาก็ได้ตั้งใจเรียนจนประสบความสำเร็จในชีวิต เขามีความศรัทธาในพญานาคมาก จึงไปสักการบูชาขอพรเป็นประจำความเชื่อที่มีต่อผู้ที่ศรัทธา ผู้คนมักเชื่อกันว่าพญานาคมีพลังอำนาจวิเศษ สามารถบันดาลให้คำขอสมหวังได้ จึงนิยมไปสักการบูชาขอพรจากพญานาคในเรื่องต่างๆ เช่น ขอโชคลาภเงินทอง ขอความรัก ขอสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ขอให้สอบเข้าในสถานที่ที่ตนเองต้องการ ขอให้ได้งานที่ต้องการ ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง การขอพร การขอพรจากพญานาคนั้น ควรทำด้วยใจบริสุทธิ์ ศรัทธาตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ ขอพรในสิ่งที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ควรขอพรในสิ่งที่ผิดศีลธรรม ไม่ควรขอพรเกินตัว ไม่ขออะไรที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ เรื่องราวการลบหลู่ต่อองค์พญานาคและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น การลบหลู่ด้วยกาย โดยการทำลายรูปปั้นพญานาค มีหลายกรณีที่ผู้คนทำลายรูปปั้นพญานาค เช่น ทุบทำลาย ปล่อยให้ชำรุดทรุดโทรม การล่วงละเมิดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีหลายกรณีที่ผู้คนล่วงละเมิดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่เชื่อกันว่าเป็นที่สถิตของพญานาค เช่น เข้าไปโดยไม่แต่งกายสุภาพ ถ่ายรูปท่าทางไม่เหมาะสม พูดจาไม่เคารพ และการลบหลู่ด้วยวาจาด่าทอ ดูหมิ่น มีหลายกรณีที่ผู้คนด่าทอ ดูหมิ่นพญานาค เช่น พูดจาไม่ดี เขียนข้อความลบหลู่ สิ่งที่กล่าวมานี้ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เคารพต่อสิ่งที่มองไม่เห็น และสถานที่ที่เราได้ไปถึง เชื่อกันว่ามักจะเกิดเหตุร้ายต่างๆตามมา เช่น เจ็บป่วยไม่สบายโดยหาสาเหตุไม่ได้ ประสบอุบัติเหตุเสียทรัพย์สินโดยไม่มีสาเหตุ และเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิด โดยที่เราก็หาเหตุและผลที่เกิดขึ้นไม่ได้ อย่างไรก็ตาม พญานาคเป็นสัตว์ในตำนานที่เชื่อกันว่ามีพลังอำนาจ เกี่ยวข้องกับน้ำ ฝน และความอุดมสมบูรณ์ ปรากฏในตำนาน วรรณคดี ประเพณี และความเชื่อต่างๆ ทั้งในศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธ ความเชื่อเรื่องพญานาค มีมาอย่างยาวนาน ผู้คนมีความศรัทธา เชื่อกันว่าพญานาคสามารถปกป้องคุ้มครอง ช่วยเหลือผู้คน ดลบันดาลให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา เรื่องราวเกี่ยวกับพญานาค มีมากมาย ทั้งเรื่องราวในตำนาน นิทานพื้นบ้าน และเรื่องเล่าที่ผู้คนเล่าขานกัน เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อศรัทธา และจินตนาการของผู้คน การเคารพต่อธรรมชาติ พญานาคเป็นสัญลักษณ์ของน้ำ ผู้คนจึงมีความเคารพต่อน้ำ เชื่อกันว่าน้ำเป็นสิ่งจำเป็นต่อชีวิต การเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนมีความเคารพต่อพญานาค เชื่อกันว่าพญานาคมีพลังอำนาจ ควรเคารพสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเชื่อในกฎแห่งกรรม เรื่องราวการลบหลู่พญานาค ทำให้เรารู้ว่าการกระทำมีผล ควรทำดี ละเว้นความชั่ว ความกตัญญู เรื่องราวพญานาคบางเรื่องสอนให้เรารู้จักกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ความศรัทธา เรื่องราวพญานาคสอนให้เรารู้จักศรัทธา เชื่อมั่นในสิ่งดีงาม ในสมัยพุทธกาลยังแบ่งพญานาคออกเป็น4ตระกูลใหญ่ ดังนี้ 1. ตระกูลวิรูปักษ์ มีลักษณะมีสีทองอร่าม เศียรใหญ่ มีเศียร7เศียร บ้างก็ว่ามี9เศียร ลำตัวใหญ่ยาว เกล็ดเรียบมัน เป็นตระกูลที่มีบุญวาสนาสูงศักดิ์ มีพลังอำนาจมาก สามารถบันดาลสิ่งต่างๆได้ดั่งใจ เป็นที่เคารพสักการะของผู้คน ตำนานเชื่อกันว่าพญานาคตระกูลวิรูปักษ์อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ เป็นผู้ปกครองเมืองบาดาล เป็นเจ้าแห่งนาคทั้งปวง เชื่อกันว่าพญานาคตระกูลวิรูปักษ์สามารถดลบันดาลโชคลาภ ความสำเร็จ และความมั่งคั่งแก่ผู้เคารพศรัทธา ตำนานอันเก่าแก่ได้กล่าวไว้ถึงผู้สืบทอดสายเลือดท้าววิรูปักษ์ไว้ว่า พญานาคตระกูลวิรูปักษ์สืบทอดสายเลือดจากท้าววิรูปักษ์หนึ่งในสี่ท้าวโลกบาล ผู้พิทักษ์ทิศตะวันตกในศาสนาพราหมณ์ สืบทอดพลังอำนาจ บารมี และความยิ่งใหญ่ ผู้ปกครองเมืองบาดาล จะอาศัยอยู่ในเมืองบาดาลใต้โลก ดินแดนลี้ลับอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติล้ำค่า พญานาคตระกูลวิรูปักษ์ทำหน้าที่ปกครอง ดูแลรักษา และควบคุมเหล่านาค ผู้ที่พิทักษ์สมบัติล้ำค่า จะดูแลรักษาแก้วมณี น้ำอมฤต และสมบัติล้ำค่าต่างๆ เชื่อกันว่า สมบัติเหล่านี้เป็นแหล่งพลังอำนาจ และความเจริญรุ่งเรือง 2 ตระกูลเอราปถะ มีลักษณะมีสีเขียว เศียรใหญ่ มีเศียร5เศียร บางก็ว่ามีเศียร7เศียร ลำตัวใหญ่ยาว เกล็ดเรียบมัน เป็นตระกูลที่มีบุญวาสนาปานกลาง มีพลังอำนาจพอสมควร สามารถช่วยเหลือผู้คนได้ เชื่อกันว่าพญานาคตระกูลเอราปถะอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขง เป็นผู้ปกครองเมืองนาคหลวง ตำนานของพวกเขาผูกพันกับสายน้ำและความอุดมสมบูรณ์ กล่าวว่าท่านเป็นผู้พิทักษ์สายน้ำ ดูแลรักษาสายน้ำ ควบคุมระดับน้ำ และปกป้องผู้คนจากภัยแล้ง ภัยน้ำท่วม เป็นผู้ดลบันดาลความอุดมสมบูรณ์ มอบความอุดมสมบูรณ์แก่พื้นดิน พืชพันธุ์ และสิ่งมีชีวิต และเป็นผู้ปกครองเมืองนาคหลวง อาศัยอยู่ในเมืองนาคหลวงใต้แม่น้ำโขง ดินแดนลี้ลับ เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติ พญานาคตระกูลเอราปถะทำหน้าที่ปกครอง ดูแลรักษา และควบคุมเหล่านาค และเป็นผู้ที่ช่วยเหลือผู้คน เชื่อกันว่าพญานาคตระกูลเอราปถะ สามารถช่วยเหลือผู้คน ดลบันดาลโชคลาภ ความสำเร็จ และความมั่งคั่ง ให้แก่ผู้ที่เคารพและศรัทธา 3. ตระกูลฉัพพยาปุตตะ ลักษณะจะมีสีรุ้งเจ็ดสี เศียรมีขนาดใหญ่ มีเศียร3เศียร บางก็ว่ามีเศียร5เศียร ลำตัวใหญ่ยาว เกล็ดเรียบมัน เป็นตระกูลที่มีบุญวาสนาปานกลาง มีพลังอำนาจพอสมควร สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ และเชื่อกันว่าพญานาคตระกูลฉัพพยาปุตตะอาศัยอยู่ในแม่น้ำมูล เป็นผู้ปกครองเมืองนาคพันวัง กล่าวว่าเป็นผู้พิทักษ์แห่งท้องน้ำ ดูแลรักษาแม่น้ำ ควบคุมระดับน้ำ และปกป้องผู้คนจากภัยแล้ง ภัยน้ำท่วม และเป็นผู้ดลบันดาลยา เชื่อกันว่าพญานาคตระกูลฉัพพยาปุตตะ มีความรู้ด้านยาสมุนไพร สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเภสัชกรรม พญานาคตระกูลฉัพพยาปุตตะ เชี่ยวชาญด้านยา สามารถผลิตยาต่างๆ เพื่อรักษาโรค เป็นผู้ช่วยเหลือผู้คนด้านความเจ็บป่วย และเชื่อกันว่าพญานาคตระกูลฉัพพยาปุตตะสามารถช่วยเหลือผู้คน ดลบันดาลโชคลาภ ความสำเร็จ และความมั่งคั่ง ให้แก่ผู้ที่เคารพและศรัทธา 4. ตระกูลกันหาโคตมะ ลักษณะมีสีดำ เศียรใหญ่มีเศียรหนึ่งเศียร ลำตัวใหญ่ยาว เกล็ดเรียบมัน เป็นตระกูลที่มีบุญวาสนาน้อย มีพลังอำนาจน้อย แต่มีเขี้ยวแก้ววิเศษที่สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ เชื่อกันว่าพญานาคตระกูลกันหาโคตมะ อาศัยอยู่ในแม่น้ำยม เป็นผู้ปกครองเมืองนาคจำปา พญานาคตระกูลกันหาโคตมะ ขึ้นชื่อเรื่องความลึกลับ โดดเด่นด้วยสีดำสนิท เชื่อกันว่ามีความเกี่ยวข้องกับศาสตร์มนต์ดำและยาพิษ ตำนานของพวกเขาผูกพันกับแม่น้ำ มีความเชื่อด้านสายเวท และเป็นพญานาคผู้พิทักษ์ชายแดน ปกป้องชายแดน ดูแลรักษาเขตแดน และปกป้องผู้คนจากภัยอันตราย อาศัยอยู่ในดินแดนลี้ลับ เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติ พญานาคตระกูลกันหาโคตมทำหน้าที่ปกครอง ดูแลรักษา และควบคุมเหล่านาค ผู้เชี่ยวชาญด้านไสยเวท เชื่อกันว่าพญานาคตระกูลกันหาโคตมะ มีความรู้ด้านไสยเวท มนต์ดำ และยาพิษ และเชื่อกันว่าพญานาคตระกูลกันหาโคตมะ มีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ สามารถบันดาลสิ่งต่างๆ ได้อย่างปาฏิหาริย์ ท้ายที่สุดนี้ พญานาคทั้งสี่ตระกูล ล้วนมีพลังอำนาจ ความยิ่งใหญ่ และความเชื่อเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมประเพณีไทย สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อในพลังศักดิ์สิทธิ์ ความเคารพต่อธรรมชาติ และจินตนาการอันล้ำเลิศ เรื่องราวของพญานาคทั้งสี่ตระกูล จึงยังคงเล่าขานสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า สำหรับลูกหลานต่อไป อย่างไรก็ตาม เรื่องราวเกี่ยวกับพญานาค เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคล ควรมีสติสัมปชัญญะ คิดก่อนพูด คิดก่อนทำ ใช้ชีวิตด้วยความมีสติ เชื่อในสิ่งที่เห็น และศรัทธาในความเชื่ออย่างมีวิจารณญาณ ขอบคุณครับ แล้วพบกันในเรื่องเล่า ตำนานความเชื่อเรื่องต่อไปครับ